คือหลายคนอาจจะเปรียบชอบเปรียบเทียบว่ามนุษย์เนี่ยเหมือนไวรัสเหมือนโรคร้ายที่คอยกัดกินธรรมชาติแต่ในอีกแง่หนึ่งนะฮะมนุษย์คือเผ่าพันธุ์เดียวที่สามารถหอบชีวิตไปยังที่อื่นได้ ต้องเข้าใจว่าจักรวาลมันขยายตัวในอัตราเร่งในเมื่อไม่มีเด็กเกิดใหม่ไม่ได้คนก็จะเริ่มแก่แล้วก็ตายลงทีละคนนอกจากดาวฤกษ์จะดับลงแล้วหลุมดำก็มีวันตาย
ก็คือง่ายๆว่าเราอยู่บนโลกก็เราก็จะร้อนแรงขึ้นสว่างจ้าขึ้นว่างั้นเถอะ
กดลงมา หมายว่าพื้นดินแม้แต่ฝุ่นนะฮะก็จะไม่มี
ฝุ่นก็ไม่เหลือ
มันเย็นลงเรื่อยๆเย็นลงตรงนั้นเขาเรียกว่าศูนย์องศาสมบูรณ์
จะเป็นอุณหภูมิที่อะตอมทุกอย่างหยุดนิ่งไม่มีการขยับอีกแล้ว
เราพึ่งพาดวงอาทิตย์เหมือนเป็นเทพเจ้าแต่เทพมันก็ไม่ได้อมตะเหมือนกับในศาสนา
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอทคอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ การที่เราเกิดระบบสุริยะแล้วก็เกิดเรียกว่าสิ่งมีชีวิตขึ้นในโลกของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
แน่นอนว่ามันก็ต้องมีวันที่ดับสลายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกจะดับศูนย์จะแตกสลายหรือเกิดวันโลกาวินาศเนี่ยเมื่อไหร่
จะมีอย่างนี้ถ้าพูดถึงดวงอาทิตย์อ่ะก็เหลืออีกประมาณ
อืม
สี่พัน กว่าล้านปีหรือถึงห้าพัน
ครับ
ล้านปีดวงอาทิตย์เราประมาณครึ่งอายุละแต่ว่า
อันนี้ประมาณอายุดวงอาทิตย์จากอะไรฮะ
ปริมาณของแร่ธาตุ
ปริมาณมวล
อืม
ไฮโดรเจนที่เหลืออยู่
อืม
คำนวณกับมวลสมการคิดของอายุออกมาได้ฮะเฮล
เราสามารถ
ครับ
สปรังเราคิดมาตลอดว่าดวงอาทิตย์มันเป็นเป็นนิรันดร์ขึ้นทิศเดียวกันในทุกๆวัน
ครับ
คาดการได้ predictability ใช่ไหม
ครับ
ใช่
เออแต่สุดท้ายมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะฮะถึงจุดนั้นโลกอย่างที่เรากล่าวไปสิ่งมีชีวิตบนโลกนะฮะใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ทั้งสิ้น
ครับ
ก็อย่างที่ว่าพืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้น้ำตาลมามีสัตว์กินพืชไปกินพืชเราก็ไปกินสัตว์ที่กินพืชอีกทีหนึ่ง
กินน้ำตาลตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ สร้างทำกระบวนการกลับกัน
เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
และดวงอาทิตย์มันก็ยังทำมากกว่านั้นนะฮะดวงอาทิตย์ยังก่อให้เกิดวัฏจักรน้ำ
อืม
โลกเราจะไม่มีแม่น้ำถ้าไม่มีดวงอาทิตย์เพราะดวงอาทิตย์ยกน้ำจากมหาสมุทรขึ้นไปในอากาศไปเป็นก้อนเมฆ
ครับ
พลังที่ทำให้เกิดกระแสความกดอากาศอะไรก็แล้วแต่ความร้อนเมฆเคลื่อนตัวไปตกกลับลงมาเป็นฝนไอ้พวกวัฏจักรนี้มันคือพลังของดวงอาทิตย์ทั้งสิ้น
อืม ครับ
เราพึ่งพาดวงอาทิตย์เหมือนเป็นเทพเจ้ามานานนะฮะแต่เทพมันก็ไม่ได้อมตะเหมือนกับใน ศาสนา
อืม
เทพเจ้าในชีวิตจริงของเราเนี่ยมีอายุขัย
ครับ
นะครับก็เข้าใจได้มันก็เลยเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ว่าเออวันหนึ่งมันก็ต้องจบลง
แต่ว่า <laughs> ผมจะเสริมนิดนึงว่าถ้าพูดถึง สิ่งมีชีวิตในโลกเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เมื่อไหร่มันจะไม่ใช่รอ สี่พัน ห้าพัน ล้านปีนั้น
ใช่
ครับ
มันจะประมาณแค่ สองพัน กว่าล้านปีแล้วเพราะดวงอาทิตย์มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันจะมีอุณหภูมิหนึ่งที่เราคำนวณแล้วว่ามันสิ่งมีชีวิตไม่น่าจะอาศัยอยู่บนดาวดวงนี้ได้แล้ว
ครับ
ถึงจุดหนึ่งอะฮะน้ำในมหาสมุทรมันก็คงจะระเหยแล้วก็เกิดเป็นปรากฏการณ์เดียวกับดาวศุกร์
ครับ
ก็คือความร้อนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งฝนที่ตกลงมามันก็จะไม่แตะพื้นอะ
ครับ ระเหย
มัน
มันก็จะ
หมด
ระเหยหมด
มันเป็นระดับที่ร้อนเรียกว่าจะไม่มีน้ำในสถานะของเหลวอีกต่อไป
ของเหลวอีกต่อไปมีแต่ไอน้ำเป็นแก๊ส
บนโลก ประมาณ พันสองพัน ล้านปีเนี่ยแหละอยู่ในช่วงนี้
นั่นแหละครับมันก็จะเป็นเหมือน
โอ้โห
ครับ
เตาอบซึ่งโลกก็จะอย่างว่าแหละพอถึงจุดหนึ่งถ้ามันร้อนขึ้นจริงๆใช่ไหมตามทฤษฎี
ครับตอนที่แล้วก็
มัน
อยู่ไม่ได้แล้ว
คือโลกก็ยังอยู่เป็นดาวอยู่แหละแต่สิ่งมีชีวิตสิ่งเอาแบคทีเรียอยู่ได้อาจจะอยู่ได้แต่สิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนมีอารยธรรมแบบมนุษย์เนี่ย
ครับ
อาจจะวุ่นวายละ
ผมคิดว่ามนุษย์ไม่สามารถอยู่ได้เพราะมันร้อนเกินไปสิ่งมีชีวิตไม่น่าเหลือ
ครับ
ก็อย่างว่าครับสิ่งมีชีวิตมันก็จะมีแบบช่วงเวลาหน้าต่าง window of life เขาเรียก
อืม
ช่วงช่วงที่จะสามารถแบบมีมีสิ่งมีชีวิตได้แค่นั้นเอง
แค่ไม่นานนะถ้าผม
พันล้าน
จำเลขไม่ผิดอยู่หลักพันล้านปีเนี่ย
พันล้านปี
พันล้านถึงสองพันล้านปีแถวๆเนี้ย
โอ้พันล้านปีเองเหรอแล้วลูกหลานเราจะอยู่ยังไงอะ
ผมนั่นนานนะพันล้านปีนี้พันล้านพันล้านพันล้าน
นานครับมนุษย์มนุษย์เกิดมายังไม่ถึงล้านปีเลยครับ
พันล้านปีถ้าเราย้อนกลับไปยังเซลล์เดียวกันอยู่เลยครับอีกนานครับ
เออ เออเออเออ
อีกนาน
นานครับ
เข้าใจฮะผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละเราก็คงอยู่ไม่ถึงได้ดูหรอกแต่มันก็เป็นเรื่องเศร้านะ
ไม่ได้คิด ครับ
เพราะว่ากว่าจะเกิดระบบสุริยะกว่าจะเกิดดาวเคราะห์ที่นะฮะมีหลากหลายสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะมันเป็นเรื่องอัศจรรย์ของของกาแล็กซี่ของเอกภพเลยดีกว่าและถ้าเราคิดว่าเฮ้ยพันกว่าล้านปีเนี่ยสิ่งพวกนี้มันจะไม่มีแล้วเหรอมันน่าเสียดายนะ
ของธรรมชาติใช่
มันก็ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวรแต่ถ้าถามว่าอ้าวแล้วเผ่าพันธุ์ของเราเนี่ยมันต้องจบตามลงด้วยหรือไม่
ครับ ครับ
มันก็มีสองแนวคิดนะครับว่าเราจะต้องสืบสานสิ่งมีชีวิตต่อไปเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะฮะมันก็อาจจะดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเนี่ยหาได้ยากยิ่งในจักรวาล
ครับ
เหมือนมันถ้าเกิดว่าจักรวาลเอกภพไม่มีสิ่งมีชีวิตมันก็เหมือนไม่มีความหมายฮะ
ครับ
มันจะมีความหมายอะไรถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถรับรู้หรือสังเกตอะไรได้อะไรเงี้ยฮะมันก็เลยอาจจะมีคำกล่าวที่ว่าอะไรนะเราคือจักรวาลที่มองตัวมันเอง
ครับ อืม
คือจักรวาลสร้างเราขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยสงสัยใคร่รู้อะไรเงี้ย
ครับ
ชีวิตมันก็เลยมีคุณค่า
ครับ
มันมีคุณค่าในขณะที่เราก็ดูเหมือนไม่ไม่ไม่สำคัญอะ
ครับ
ทั้งในความสำคัญและไม่สำคัญของตัวเราเนี่ย ไม่รู้นะสำหรับผมผมผมคิดว่ามนุษย์เนี่ยควรนำพาชีวิตออกไปไปสู่ดาวดวงอื่นคือหลายคนอาจจะเปรียบชอบเปรียบเทียบว่ามนุษย์เนี่ยเหมือนไวรัสเหมือนโรคร้ายที่คอยกัดกินธรรมชาติ
อืม ครับ
แต่ในอีกแง่หนึ่งนะฮะมนุษย์คือเผ่าพันธุ์เดียว บนโลกที่สามารถหอบชีวิตไปยังที่อื่นได้
ครับ
นอกจากมนุษย์มันไม่มีอะไรบนโลกจะมาพา
อืม
สิ่งมีชีวิตอื่นออกหนีจากไฟโลกันของดวงอาทิตย์ถูกไหม
อืม อืม ครับ
เราก็ต้องหาหนทางที่จะออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งโอเคแหละมันเกิดเกิดขึ้นอีกพันล้านปีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราปัจจุบันเราไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเพราะมันก็อีกนานสมมติว่าโอเคการเดินทางไปยังดาวอังคารแต่ดาวอังคารมันก็เป็นดวงอาทิตย์ดวงเดียวกับเราอยู่ดีนี่ออกไหม
ครับครับ
มันก็แค่เถิบไปไกลมันก็มีแนวคิดว่าเอ้ยเราอาจจะไปอยู่ในพวกดวงจันทร์ของดาวพฤหัสดวงจันทร์ดาวเสาร์ที่อยู่ไกลออกไปแต่มันก็เป็นแค่การยื้อเวลา
ครับ ครับ
ภายในดวงอาทิตย์ของเรานะฮะยื้อยื้อออกไปแต่สุดท้ายนะฮะถึงดวงที่ดวงอาทิตย์มันต้องยุบตัวดวงอาทิตย์เนี่ยเผาผลาญเชื้อเพลิงของมัน ลง
อืม
หมดลงใช่ไหมมันก็ยุบตัวลง
อีกห้าพันล้านปีถึงจะหมดถูกไหมฮะ
แต่ก่อนมันจะยุบตัวอย่างว่าความสว่างและความร้อนจะเพิ่มขึ้น
มัน มันจะเพิ่มคือมันจะมีกลไกบางอย่างในนิวเคลียร์ฟิวชันที่ไฮโดรเจนน้อย
อืม
อาจจะอธิบายยากนิดนึง
ลง อธิบายยากนิดนึงที่
ก็คือง่ายๆว่าถ้าเราอยู่บนโลกก็เราก็จะร้อนแรงขึ้นสว่างจ้าขึ้นว่างั้นเถอะ
มันกดลงไป
เอาเป็นว่าดวงอาทิตย์มันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงก่อนมันเกี่ยวกับกลไกมวลข้าง
ครับ
ครับครับ
ในเรื่องแรงโน้มถ่วงแล้วกันอธิบายยาวๆ
ครับ ครับ
ประมาณมันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงที่จะร้อนและใหญ่ขึ้นมากก่อน
อืม ครับ
ร้อนใหญ่ขึ้นมากซึ่งตรงนี้ก็มีอยู่สองทฤษฎีก็คือว่ามันจะกลืนโลกไปจนโลกไหม้หรือโลกจะถูกดันออกไป
โอ้ ครับ
อีกอีกวงโคจรหนึ่งก็เป็นไปทั้งคู่เขาก็ยังไม่ฟันธง
แต่สุดท้ายดวงอาทิตย์มันต้องยุบตัวมันก็จะเหลือแต่แกนกลางที่เราเรียกว่าดาวแคระขาวเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับแค่ก้อนเหล็กร้อนๆที่รอวันดับไม่สามารถสร้างพลังงานอะไรได้แล้ว
ครับ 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 ครับ
นะฮะดวงอาทิตย์เราก็จะตายจากไปแล้วฝุ่นผงของดวงอาทิตย์มันก็จะกำเนิดมาเป็นดาวใหม่ๆ
อืม
ที่จริงเราสังเกตซากของดาวที่ตายแล้วได้เยอะมากเลยนะบนท้องฟ้าแล้วก็หลายอันก็สวยมากบางอันเจมส์เว็บกล้องเจมส์เว็บก็ถ่ายได้
ครับ ครับ อืมอืม
นะฮะแล้วเราก็เห็นว่าเออเนี่ยข้างนอกโอ้โหสีสันเป็นฝุ่นสวยงามเลยพวกสสารที่มันปลิวออกไปนี่แหละสักวันหนึ่งเมื่อมีดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ฝุ่นผงเหล่านั้นก็จะมารวมตัวกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่เป็นวัฏจักรต่อไปเรื่อยๆ
อืมอืม ครับ ครับ อืม
แต่ไอ้ตรงกลางเป็นจุดขาวๆร้อนๆ
ครับ
เป็นแกนกลางของดาวที่เหลืออยู่ก่อนหน้านั้นเป็นดาวฤกษ์ที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นดาวแคระขาวเนี่ยไม่ได้เกิดมันความร้อนที่มันเกิดเนี่ยมันไม่ใช่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันแต่มันเป็น
อืม อืม
residual heat มันคือความเหมือนเหมือนเหล็กร้อนๆน่ะที่ที่มันค่อยๆเย็นลงเย็นลงนั่นแหละฮะสักวันหนึ่งก็ดวงอาทิตย์ก็ดับไปท่ามกลางความเย็นเยือกของอวกาศเนี่ยคือเราก็ต้องไปหาดวงอาทิตย์ดวงใหม่ระบบดาวอื่นต่อไปนั่นแหละฮะถ้าเราจะไปหาดาวฤกษ์ดวงอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการแต่อย่างว่าฮะต้อง
ครับ ใกล้ที่สุดกี่ปีแสงนะฮะ
สี่จุดสอง ปีแสงฮะแต่อย่าลืมว่า
มันมันจะดับเหมือนเราไหมนั่น
แต่แต่อย่าแต่อย่าลืมว่าดาวฤกษ์เนี่ยแต่ละดวงทุกดวงเนี่ยฮะเคลื่อนที่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็เคลื่อนที่วนรอบทางช้างเผือกด้วยความเร็วที่ไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
หมายความว่าหมื่นปีผ่านไปเนี่ยดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดก็อาจจะไม่ใช่ดวงนี้ละก็จะเป็นดวงอื่น
ครับ ครับ
มันเหมือน
อืมอืม
วนรอบกันอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วแต่ช่วงว่าดาวฤกษ์ดวงไหนเนี่ยจะ
อืม ครับ
ใกล้เราที่สุด
ครับครับ
นั่นแหละฮะซึ่งเราอาจจะเอ้ยรู้สึกดีใช่ไหมว่า
อืม
เออเราก็อาจจะเดินทางย้ายดาวหา
ครับ ครับ
พระอาทิตย์ใหม่ๆไปเรื่อยๆรอบทางช้างเผือกมันก็อาจจะดูเป็นวัฏจักรที่ไม่รู้จบ
ครับ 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 ครับ
แต่ความจริงวัฏจักรเนี่ยมีที่สิ้นสุด
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
วัฏจักรมันก็มีจบไง
นะเราอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็เวียนว่ายไปเรื่อยๆมันก็อาจจะดูดีแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น
เออ
คือเอกภพเนี่ยอย่างที่เรากล่าวว่ามันกำลังขยายตัวตลอดเวลา
ครับ
เราค้นพบว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ห่างกันจากเราเนี่ยยิ่งขยายตัวออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าถ้าเอกภพมันยิ่งขยายขยายขยายอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้ก็ยังขยายอยู่
ครับ
เรายังจับไม่ได้ว่ามันจะลดลงหรืออะไรเท่าที่เรารู้มันขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้งอะฮะ ดังนั้นเนี่ยสักวันหนึ่งแก๊สไฮโดรเจนที่มันเป็นตัวตั้งต้นให้กำเนิดดาวฤกษ์เนี่ยมันจะห่างกันเกินไปกว่าที่มันจะยุบตัวเป็นดาวฤกษ์ได้หมายความว่าจะไม่มีดาวฤกษ์เกิดใหม่ในอนาคตห่างไกลอนาคตที่ผมพูดถึงคือหลัก ล้าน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 
มันเป็นสิบยกกำลังเป็นร้อยอ่ะ
ล้าน
คือ
นานมากค่ะ
เอาเงี้ยตั้งแต่เอกภพถือกำเนิดขึ้นมาจนวันเนี้ยยังน่าจะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่จะไปถึงจุดนั้น
อืม
ครับ
คือ
อืม
คือคือดาวฤกษ์มันก็จะวน
อีกร้อยรอบอ่ะ
ครับ
ไปไปไปอีกนานนั่นแหละแต่แต่ว่าวันหนึ่ง
เข้าใจ อืม จะเกิดขึ้น
จะเกิดขึ้นจะไม่มีดาวฤกษ์เกิดใหม่เหมือนอยู่วันหนึ่งพูดว่ามนุษย์จะไม่สามารถมีลูกได้นึกออกไหมฮะในเมื่อไม่มีเด็กเกิดใหม่ไม่ได้คนก็จะเริ่มแก่
อืม อืม
แล้วก็ตายลงทีละคนดาวฤกษ์ก็จะค่อยๆแบบดับลงบนท้องฟ้าเหมือนสวิตช์ไฟทีละดวงวัน
อืม อืม
by วันแบบค่อยๆค่อยๆ
ครับ ครับ
ดับไปก็เอกภพก็จะมืดมิด
มืดสนิท
มืดสนิทเหมือนยุคแรกแต่ดาวเคราะห์ที่เป็นพื้นก็มีอยู่นะฮะแต่มืดสนิท
แล้วก็มีแต่ก้อนหินลอยเต็มไปหมด
ที่ไม่มีคน
ที่เป็นดาวเคราะห์และดาวเคราะห์แก๊สที่ยังหลงเหลือ
อืม อืม
และนักวิทย์ก็มีแนวคิดว่าในตอนนั้นเนี่ยหลุมดำอาจจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงสว่าง
ที่เดียว
เพียงอย่างเดียว ถ้ามีอาจจะมีเอเลี่ยนหรืออารยธรรมต่างดาวก็อาจจะใช้พลังงานการอะไรนะการหมุนของหลุมดำ
ที่มันดำๆไอตัว accretion disk เนี่ย
แทะ เพราะหลุมดำมันดูดทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมไปถึงแสงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มันก็จะเป็นเป็นจานเห็นถ้าเห็นรูปถ่ายหลุมดำนะฮะมันจะมีแสงวนรอบหลุมดำ
อืม
อืม
ไอ้ตรงนั้นมันอาจจะเป็นแหล่งพลังงานพลังงานสุดท้ายให้กับอารยธรรมนะฮะนั่นแหละฮะโลกที่จะไม่ได้หลุมดำแต่ประเด็นคืองี้ฮะคุณสเตเฟนฮอว์กิงเนี่ยเขาโด่งดังมากมาจากการคิดค้นสมการที่ชื่อว่าการแผ่รังสีของฮอว์กิงพูดง่ายๆฮะเขาบอกว่าหลุมดำก็มีวันตาย
พลังสุดท้าย
ก็มีวันตาย
ใช่
อืม
เพราะว่าหลุมดำเนี่ยมันจะแผ่รังสีออกมานะฮะถ้าพูดสั้นๆนะฮะเรียกว่าการแผ่รังสีของฮอว์กิง
ครับ ครับ
นะฮะแต่เป็นหลักเวลาที่นานมากๆเลยแสดงว่าสักวันหนึ่งนะฮะเมื่อหลุมดำมันรวมตัวกันเองชนกันเองมันไม่มีอะไรให้ดูดเข้าไปอีกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มันจะเริ่มผมใช้คำว่าระเหย
อืม
เริ่มเล็กหายไปแบบหายไปจากจักรวาลนะฮะ
ครับ ครับ
อ้างอิงตามสมการทางคณิตศาสตร์ของการแผ่รังสีของฮอว์กิงนะครับซึ่งได้รับความ
ได้รับการยอมรับมาก
ยอมรับเป็นวงกว้างละกัน แต่เรายังไม่ไม่สามารถสังเกตได้จริงๆนะว่าหลุมดำมันมีการแผ่รังสีออกมามันแค่คณิตศาสตร์
ครับ ครับ
นะแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันบ่งบอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยหลุมดำก็ต้องตายแสดงว่านอกจากดาวฤกษ์จะดับลงแล้วหลุมดำก็มีวันตาย เหมือนกัน
อืม
หลุมดำเมื่อหลุมดำตายมันก็คงจะเปล่งแสงระเบิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนพลุ <laughs> ลองจินตนาการอย่างนี้ก็ได้ฮะ
ครับ
เหมือนแบบแปะแปะทีละดวงหลุมดำระเหยพุ่งพุ่งพุ่งอะไรเงี้ยและสุดท้ายหลุมดำก็จะดวงสุดท้าย
ครับ
ก็เช่นกันแต่มันยังมีดาวเคราะห์อยู่ใช่ไหมแต่มีดาวเคราะห์อยู่ใช่ไหมแต่มันถึงจุดหนึ่งที่ว่าคือคือต้องเข้าใจว่าจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้ขยายตัวอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
มันขยายตัวในอัตราเร่ง
ครับ
หมายความว่าในขณะที่มันขยายตัวมันขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆทุกๆครั้งที่เวลาผ่านไปคือมันไม่เป็นเส้นอย่างเงี้ยมันขยายแบบ เป็นอัตราเร่ง
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยเราสามารถคาดการณ์ได้เพราะเรารู้อัตราการขยายตัวของเอกภพอย่างแน่นอน
ครับ
เรารู้ว่าสสารจะประพฤติตัวอย่างไงและในตอนนี้ไม่มีทีท่าว่าเอกภพจะหยุดขยายตัวลงนะฮะดังนั้นเนี่ยสมมติฐานเนี่ยเลยเลยบอกใบถึงว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยฮะโครงสร้างที่เป็นอะตอมของโปรตอนเนี่ย มันจะไม่สามารถ
ก็จะจับกันไม่ได้แล้ว
เกาะ จับกันไม่ได้
มันโดนทางโดนทางออก
โดนทางออกเยอะเกินไปเขาเรียกว่า photon decay นะฮะก็คืออะตอมไม่สามารถดำรงอยู่ได้ไม่ถูกฉีกออก
ครับ
หมายความว่าสสารทุกอย่างจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน
เป็น ไปเป็นกลับมาเป็นพลังงานเหมือนเดิม
พลังกลับมาเป็นพลังงานหมายว่าพื้นดินแม้แต่ฝุ่นนะฮะก็จะไม่มี
ฝุ่นก็ไม่เหลือเออ
แล้ว
ทุกอย่างดีเคหมด
จักรวาลก็จะเป็นทะเลแห่งความมืดมิดที่เต็มไปด้วยอนุภาควิ่งไปวิ่งมาแล้วมันก็จะขยายไปเรื่อยอีกนะก็ขยายไปอีก
ก็ไกลออกไปอีกก็ยิ่งจับกันยากเข้าไปอีก
จน ก็ถึงจุดที่ว่ามันเย็นลงเรื่อยๆเย็นลงตรงนั้นเขาเรียกว่าศูนย์องศาสมบูรณ์
คือ
ประมาณลบสองร้อย
อนุภาคหยุดนิ่ง
เอาอย่างนี้ถ้าเราเท่าเจาะลึกนิดนึงเรื่องอุณหภูมิเนี่ยขอขอลงขอลงลงฟิสิกส์นิดนึงก่อน
เออ
ครับ
ความร้อนความเย็นน่ะเราเราจะรู้สึกว่ามันคือความรู้สึกแต่จริงๆมันคือการเคลื่อนไหวของอะตอมยิ่งอุณหภูมิสูงร้อนก็เคลื่อนไหวได้ดีเหมือนเราวิ่งอ่ะเราวิ่งเราร้อน
อุณหภูมิคือความเร็ว
ครับ
ความเร็วของอนุภาคก็คือมันจะมีธาตุแต่ละชนิด
ครับ
หรือโมเลกุลแต่ละอย่างมันจะมีอุณหภูมิที่มันฟังก์ชันงานได้ได้ดีก็อย่างมนุษย์เราก็ฟังก์ชันงานได้ดีใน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 อุณหภูมิระดับหนึ่งถ้าอุณหภูมิสูงกว่านี้เราก็
ครับ ครับ
heat stroke ได้อะไรเงี้ย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเรื่องการทำงานถ้าเราพูดถึงระดับอะตอมก็คือก็คือความเร็ว
ครับ
ถ้ายิ่งเย็นมันก็ยิ่งช้าช้ามันก็ยังช้าจนมันหยุดจนถึงมันทำงานไม่ได้
ครับ
ความเย็นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ใน
ในจักรวาล
จักรวาลที่
ลบสองร้อยแปดสิบสาม
ใช่ลบลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม
หรือแปดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสามโทษทีเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม จะเป็นอุณหภูมิที่อะตอมทุกอย่างหยุดนิ่งไม่มีการขยับอีกแล้วศูนย์องศาสมบูรณ์
ก็คือถึงตอนนั้นพลังงานทุกอย่างอนุภาคทุกอย่างจะหยุดนิ่ง
ครับ
มืดมิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นตลอดไป
ตรงจุดนี้มันมีนี่ด้วยนะนิยามของคำว่าแล้วเราจะนับเวลาได้ไหม
เพราะว่าเวลาคือการสังเกตความเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนที่ของอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งไม่ขยับแล้วเวลาจะมีความหมายอะไร
แต่กลายเป็นว่าเอกภพที่ใหญ่เกินไปอุณหภูมิเย็นจนทุกอะตอมในเอกภพเย็นจนไม่ขยับเขาบางคนก็ตีความหมายตรงนี้นี่คือจุดที่เวลาหยุดมันคือจุดจบของเวลา end of time
ครับ
และความหมาย
หมายความหมาย end of time เพราะ
เรียงความหมายเคยมีคนกล่าวไว้ว่าอ้าวถึงตอนนั้นก็คงจะมีบิ๊กแบงอีกรอบแต่อย่าลืมนะฮะบิ๊กแบงมันไม่ได้เป็นจุดแสงที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ อืม
ในใน
ไม่ใช่ไม่ใช่จุดที่เกิดขึ้นในเอกภพ
ไม่ใช่จุดที่เกิดขึ้น
มันคนละอย่างกัน
มันต้องเกิดขึ้นทุกที่
อืม
ดังนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็คิดว่าเรากำลังจะดำเนินไปในทางนี้
อืม ครับ
คือเอกภพที่เกิดมาครั้งเดียวแล้วดับไป ที่จริงมันมีคำอธิบายที่มากกว่านี้นะฮะว่ามันอาจจะมีหลายเอกภพที่เกิดขึ้นมาแต่การที่เราจะออกจากเอกภพที่กำลังจะตายเนี่ยเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
เป็นที่แค่ไปดาวดวงอื่นยังยากเลย
และนี่เราต้องออกจากจักรวาลที่กำลังจะหนาวตายอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
ฟังแล้วเศร้าจังเลย
ก็นาน
ใช่ค่ะคือคือ
นะครับฟังแล้วเศร้าจังเลย
คือมันเหมือนเป็นการเล่าว่าเราตายแล้วจะไม่มีโลกหลังความตาย
อืม อืม
คือถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยมันจะมีบิ๊กแบงอีกรอบมันจะเกิดใหม่มันจะรู้สึกดีใช่ไหมมันจะรู้สึกดี
อืมอืมอืม
แต่แต่จักรวาลเนี่ยมันเท่าที่เราสังเกตได้มันเหมือนว่าครั้งเดียวแล้วจบอะ และตลอดกาล
เออ
<laughs> ดูหดหู่เนาะ
ผมพูดเรื่อง Big Bounce สั้นๆได้ไหม Big Bounce กับ
อืม
เออ แต่อ้าวแต่ได้ครับแต่ให้คุณเอกละ
Big Crush สั้นๆได้ไหม
กัน
Big Bounce คืออะไร
เอาเป็นว่าอันนี้ฮะอันนี้คือเป็นโมเดลที่ว่าขยายตัวไปเรื่อยขยายขยายขยายจนทุกอย่างมันดับจนมันนิ่งจนมันเย็นเขาเรียกว่า
อืม
Big Freeze ฮะหรือว่าการแช่แข็งครั้งใหญ่ก็คือแช่แข็งจนทุกอย่างไม่เคลื่อนที่หยุดนิ่งดำมืดสนิท
อันนั้นคือ end of time ถูกไหม ฮะ
End of time Big
จุด
อ่า
Freeze
จบของกาลเวลา
อ่า
Big Freeze ฮะแต่ก็มีเสนอแต่ก็มีนักดาราศาสตร์เสนอว่าอ้าวแล้วถ้าอยู่ๆมันขยายไปเรื่อยๆในอนาคตแล้วช่วงเวลาหนึ่งอ่ะมันหดล่ะ
เขาเรียกโมเดลนี้ว่า Big Freeze
คุณเอกเลย
คือมันจะเป็นอย่างนี้เริ่มแรกเริ่มแรกก่อนเลยเริ่มเริ่มแรกที่ไอเดียจะเรียกว่า Big Bounce กับ Big Crush ซึ่งสองอันเนี้ยจะคล้ายๆกันแต่ต่างกันนิดหน่อย
อืม อืม
Big Crush คือเอกภพขยายแล้วก็หด
อืม
แล้วก็จบตรงนั้น Big แล้วขยายหดขยายหดเหมือนเป็นลูป
อืม
ตอนแรกเริ่มแรกก่อนที่ โมเดล Big Freeze โมเดล Big Bounce ค่อนข้างมาก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยคิดเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องแรงและพลังงานในแบบคลาสสิกของเราก็คือ
อืม
ในแบบที่เออมันต้องมีพลังงานบางอย่างทำให้เกิด Big Bang อัตราขยายและแน่นอนว่าพลังงานนั้นนะมันจะต้องหมดลงการอัตราการขยายต้องหมดลงเหมือนกับเราโยนบอลขึ้นไป
อืม
แล้วบอลก็ต้องร่วงลงมา
อืม
พลังงานต้องหมดลงถ้าพอพลังงานมันการขยายหมดลงปุ๊บมวลในเอกภพมวลจะทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงต้องเอาชนะพลังงานนั้นได้สักวันหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าชนะได้ปุ๊บมันก็จะกลับมาใหม่ปุ๊บเอกภพก็จะหดมาใหม่
อืม อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดระหว่าง Big Bounce กับ Big Crush ถ้า Big Crush คือหดลงคือจบ
ครับ
แต่ Big Bounce คือหดลงต้องไปลุ้นอีกนะต้องมีพลังงานหรือปรากฏการณ์บางอย่างทำให้มันขยายรอบซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเลย
อืม
อืม
อ่าแล้วก็จะเกิดลูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวัน
ก็อาจจะ happy ending
จบ
อันนั้นก็จะ happy ending นะว่ามันจะนิรันดร์ถูกไหม
Happy Ending Hap ใช่ใช่
ใช่ครับ
เออ
แต่ปัญหาคือโมเดลนี้ต้องคิดในแง่ของพลังงานที่ทำให้เอกภพขยายเนี่ยมันต้องหมด แต่จากการสังเกตตลอดมาจนถึงทุกวันเนี่ยจนถึงโดยเฉพาะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะเทคโนโลยีเรามากขึ้นปรากฏเราเห็นพลังงานนี้มันไม่หมดอ่ะ
อืม ครับ อืม
มันดูเหมือนว่ามันจะขยายไปในทางที่ว่า
มัน มันมันเพิ่มขยายเรื่อยๆด้วย
อืมอืมอืม
ครั้งเดียวจบอะครับ
คือคือจาก
น่าจะไปทาง end of time
ใช่น่าจะไปทางนั้นมากกว่าจะ
ตามหลักฐานที่มีในปัจจุบันแต่ใครจะไปรู้ครับผมคิดในแง่ดี
อืม ครับ ครับ
อีกหลายพันล้านปีข้างหน้ามันอาจจะ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้
เกิดขึ้นบางอย่างที่เราไม่รู้ทำให้พลังงาน
ที่เราไม่รู้
อืม
พลังงานนี้มันหมด
เราเพราะเราเพิ่งสังเกตมาแค่ร้อยปีถูกไหมฮะมันมันก็เปิดโอกาสแต่ผมแค่ให้ความว่าเอ้ยในตอนนี้จากที่เรามีมันกำลังจะ
ครับครับ ครับ
จบแบบน่ากลัวหน่อย
ใช่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย
ถ้าเปรียบเทียบช่วงเวลาของเอกภพนะครับเราอยู่ในยุคที่เรียกว่า Age of Starlight หรือยุคแห่งแสงของดวงดาว
อืม
ถ้าเราเปรียบว่าจักรวาลเป็นเหมือนชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่ปฏิสนธิ
ครับ ครับ
ถ้าผมเทียบว่าปฏิสนธิของ
อืมอืม
มนุษย์เนี่ยคือ Big Bang
อืม หมื่นสามพันแปดร้อยล้านปีที่แล้ว
อืม
อันนี้คือ Big Bang
อืม
เรากำลังเหมือนเป็นตัวอ่อนที่อยู่ในครรภ์
ครับ
มารดา
ครับ
นะฮะแล้วเราก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งคลอดออกมา
อืม
นั่นคือดาวดวงสุดท้ายดับลงชีวิตเด็กที่คลอดออกมา จนถึงชราภาพและตายคือความมืดมิดก็คือก็คือนึกออกไหมฮะว่าช่วงเวลาที่มีดาวมีแสงสว่างเนี่ย
อืม
มันสั้นเสียเหลือเกินเมื่อเทียบกับช่วงเวลาของเอกภพที่มันจะเป็นไปในอนาคต
ที่ที่มันจะอยู่
ซึ่งเราอยู่ในช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดถูกไหม
อยู่ในอนาคต อันน้อยนิด
ถึงแม้ฟังแล้วตอนจบเนี่ยจะดูเศร้านิดนึงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องจบลงในระยะเวลาอันถึงแม้จะเรียกว่าไกลแสนไกลนานแสนนานก็เถอะแต่ว่าเอาละเผ่าพันธุ์มนุษยชาตินะสิ่งมีชีวิตหรือว่าโลกของเราใบนี้ที่ที่สวยงามนะ
ครับ มันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่มีความหมายฮะ
อืม
มันทำให้เราได้ ตอกย้ำว่าให้ใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีคุณค่ารักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพราะว่าถ้ามีมนุษย์ต่างดาวนะฮะวันใดวันหนึ่งเอกภพก็ต้องจบลง
ครับ ครับ ครับ
เราก็คงกอดคอกันไปถึงจุดนั้นด้วยกันนะฮะเราคงถ้ามีด้วยกันนี่นักวิทย์ก็คงดีใจว่าเออว่ะเห็นไหมเราก็ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือเหงา
ครับ ครับ
นะฮะมันก็จักรวาลมันก็มีเรื่องอัศจรรย์ใจให้มนุษย์ตลอด
ครับ
ครับมีอะไรพี่เอก
ก็
ให้พี่เอกฝากหน่อยอ่ะ
เออฝาก
ถ้าถ้าฝากเรื่องราวในวันนี้ก็ท้ายสุดเราก็รู้ว่าจุดจบเราเป็นยังไงแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะชีวิตไม่มีความหมายเพราะเรารู้ว่าเกิดมาเพื่อศึกษาและเรียนรู้เหมือนกับไลฟ์ที่บอกในตอนต้นคลิปในตอนก่อนๆก็ได้ว่าเราก็คือ struggle for living เราก็สู้เพื่ออยู่เพื่อมองเห็นมันให้มากที่สุด
อืม
ดังนั้นผมว่าคือเป้าหมายของเราสู้อยู่มองเห็นมันแล้วก็สร้างสรรค์ความมหัศจรรย์มากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราคือสิ่งอัศจรรย์ของเอกภพนี้
ครับ
อืม
นั่นแหละครับผม
อ่ะให้น้องเต้บ้างฮะ
ผมก็อย่างที่บอกว่าการที่กว่าจะเกิดดวงดาวต่างๆกว่าจะเกิดชีวิตอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยมันยากมากๆการที่เรา
ครับ ครับ
ได้โอกาส เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆแล้วก็มันเหมือนมีเพียงเราที่ได้รับโอกาสนี้อ่ะก็ ก็คิดว่าเออนี่เป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนจะ สรรหามองหาความรู้ต่อๆไปเพื่อที่จะได้แบบว่าเห็นความสวยงามเหล่านี้ไปด้วยกันครับ
ครับ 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 เอาละครับถ้าอยากจะติดตามน้องทั้งสามคนเนี่ยติดตามได้ที่ไหนบ้างนะฮะเอาที่คุณเอกก่อน
ครับผม ครับผมช่อง YouTube ชื่อ Curiosity Channel คนช่างสงสัยก็
ครับ ครับ
ชื่อตามชื่อนี้เลยครับอาจจะไม่ค่อยชัดสักหน่อยนะครับผมเป็นช่อง
ครับ ครับ อืม
YouTube แล้วก็กำลังทำเว็บไซต์นะครับอีกสักคงสักสาม
ครับ
สองสามเดือนก็คงเขียนเสร็จครับผม
ครับ อ่าน้อง
ครับ
โอเคครับ
นิกครับ
ครับส่วนผมครับตามทีมงาน space th dot to ได้ทางเพจ Facebook Blockdit นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ YouTube นะครับก็ตอนนี้ก็ เก้าหมื่น sub แล้วจะแสน sub ฝากทุกคน Subscribe กันด้วยนะครับ
อ่ายินดีครับเต้ครับ
ขอบคุณครับ
ของผมนี่ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับหลักๆจะเป็นที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะครับชื่อว่า The Principia หรือว่า the principia dot co นะครับก็เป็นข่าววิทยาศาสตร์บ้างหรือว่าวิทยาศาสตร์ที่ซุกซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆตามชีวิตประจำวันของเราหรือว่า กระแสต่างๆที่เราเห็นกันในทุกวันอย่างนี้นะครับก็ติดตามกันได้ครับ
อืม ครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสามท่านมากๆเลยนะครับที่ถือว่าเป็น Influencer สายวิทย์ที่มาให้ความกระจ่างกับเราในวันนี้ได้มาพูดคุยกันโอ้โหสนุกมากนะครับแล้วก็ได้ความรู้มากมายเพิ่มเติมเยอะมากๆเลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะน้องเอกน้องนิกแล้วก็น้องเต้มากๆเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน
ครับครับ
Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ